สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเกม Pet Simulator นั่นเองค่ะ
ได้ไหมอ่ะ
โอเคนะคะ วันนี้เราก็ไม่ได้มาเล่นกันแค่คนเดียวนะคะ นี่คือคลิปที่สองของเราแล้วนะเราก็มาเล่นกับน้องด้วย น้องตัวแสบมันอยู่ไหนแล้ว จานจานอยู่ไหน
อยู่นี่ อยู่นี
ไหน่ ไหนเฮ้ยไอ้นี่มาร้องเพลงด้วยเหรอเนี่ยน่ารักจังเลย อืม
เหยียบเหยียบ
อาจจะมี อี พี สองด้วยนะทุกคน กดไม่ติดอ่ะ มันกดไม่ติดเล่นเกมอื่นกันไหม
อือหือ
ก็มันกดไม่ติดอ่ะ
เออไปลองเอาเข้าใหม่ดูดิ
มันไม่มีทางติดอยู่ดีเนี่ย
โอ้หนาเล่น
โอ้ยไงติดพอดีเลย ติดแล้วติดแล้ว
โอเค เราทำเกมตามสั่ง
มันต้องให้สัตว์เลี้ยงช่วยด้วยนี่หว่าหรือถ้าไม่มีสัตว์เลี้ยงมันจะไม่ได้แน่เลยยิงว่าอย่างนั้นนะ
เออเราสน
พูดเสียงดังหน่อยให้ท่านผู้ชมได้ยินเนี่ย
ท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เรามาพบกับ
ก็ไปแค่เหยียบ
เกม Simulator
ที่จริงการเหยียบมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะทุกคนมันแค่แบบ การเหยียบมันไม่ช่วยอะไรเลยแต่เราแค่แบบเขาเรียกว่าอะไร
ดูดี
เออใช่ทำให้ดูดีเออมันช่วยได้ทุกอย่างเลยมันไม่ได้ช่วยเราเลยเออมันคือเรื่องโกหกนะทุกคนค่ะ
ก็อย่าไปสนใจอะไรมันมากนะ มันไม่มีอะไรนั่นแหละมันต้อง
ใช่
เดี๋ยวฉันจะฟาร์มเพชรแป๊บนึง
แล้วก็ปล่อยให้สัตว์เลี้ยงเราทำงานไป
ฉันก็จะไปตรง
เดี๋ยวเราก็จะไปซื้อสัตว์เลี้ยงกันอุ้ย
มันมีเพชร
อุ้ยเรายังซื้อไม่ได้หรอกเรามีเงินแค่สองร้อยบาทซื้ออะไรไม่ได้หรอกทุกคน
มันแค่สามร้อยวิมมันจะสาม
อ๋องั้นอีกไม่กี่บาท
กล่องธรรมดามันสามร้อยวิมแต่ว่าถ้าเกิดกล่องทองมันราคาแพง
กล่องธรรมดาเหรอ โอ้สามร้อยบาทจริงด้วยแต่เพียงแค่ สองร้อยยี่สิบเจ็ดเอง อาจจะมี อี พี สองมาย้ำนะทุกคนตอนนี้เราเพิ่งเป็นนกอยู่เลยอ่ะไม่ดีเลยทุกคน
จนพอเล่นมานิดนึงแล้วไม่เหมือนนินจารีเจนนะที่เล่นยาวแล้ว
มันคืออะไรที่ตกลงมา เออมันคืออะไรทุกคนทุกคนถ้าทุกคนรู้ช่วยบอกด้วยนะคะ
ก็ตัง
เอ้า เหรอ อ้าวเจ้ากระต่ายน้อยสู้ๆนะ
ทำไมมาของเจ้าเลยนะ
เย้
ที่สั่งตั้งชื่อให้ตัวละครเราก็ได้นะ
พิมตั้งชื่อให้ตัวละครชื่อว่าจู จูจูเนียน จูเฉยๆนี่แหละจะมีเอาคำว่าเนียนเข้าไปแล้วฉันตั้งชื่อตัวละครให้ว่าอะไรพิมตั้งชื่อตัวละครของตัวเองชื่อว่าจู โอเคเดี๋ยวพิมจะมาซื้อตัวนี้
ตอนตั้งชื่อตัวละครไม่เป็น
ก็เปิดคลิป ตัวเดิม พิมพ์ได้ตัวเดิม
ซ้ำกัน
อีกตัวหนึ่งชื่อโจอี้อีกตัวหนึ่งชื่อจู โอ้โหทุกคนอะไรอ่ะเขาขึ้นมาทำไมอ่ะ ทำไมล่ะ
โอเคตอนนี้จะมีตังเกือบสามพันบาท
โอเคทุกคน ไอ้อันนี้สัตว์ของใครเนี่ย สัตว์ของซันเหรอ
อืมอะไรเหรอ
สัตว์ของซันเหรอตัวเนี้ยสัตว์ของซันไอ้น้ำอ่าน้ำตาลอ่ะ
ไอหมา โอ้ใช่หมานั้น
ฉันตั้งชื่อมันว่าอะไรอ่ะ
เออจะไม่
โจโจอี้กับโมลี่เหรอ
อืมไม่อ่ะ
อืมฉันตั้งชื่อให้มันว่าไมโลกับโจอี้โมลี่โอ้ยตั้งชื่อให้มันว่าไมโลด้วยเหรอเนี่ยน่ารักจังเลย
ฉันไม่เคยตั้งเขาตั้งชื่อให้กันเลย
อ๋อ ฉันตั้งชื่อให้มันไมโล ไอ้ซันไอ้ตัวสีทองฉันตั้งชื่อให้มันว่าไมโลเหรอ
ไม่รู้อะ แต่ว่าเกมเขาตั้งมาให้เพราะฉันไม่ได้ตั้งชื่อ เดี๋ยวต้องเก็บตังค์ให้เก้าพัน
พี่ พี่ไม่รู้ว่ามันอ่านว่ามิโลหรือไมโล น่าจะมิโลละมั้ง
เดี๋ยวจะเป็น เดี๋ยว
อ่ะเก็บไปนะเจ้ากระต่าย เดี๋ยว
เจ้าหมาสู้สู้เจ้าหมาสู้สู้เจ้าหมาสู้ตายไว้ลายไว้ลาย
อ่ะ เราต้องมีเงินหมื่นนึงก่อนถึงเราจะอัพด่านต่อไปได้ก่อน คือเราก็ต้องปล่อย
สีคิ้ว สัตว์ของฉันแข็งแกร่งเมียมเห็นไหม
คือ คือเราก็ต้องปล่อยให้สัตว์มันทำงานเสร็จก่อนนะ เอาแล้วเราก็ไปเดินเล่นอะไรรอก่อนอะไรแบบนี้โอ้
แต่ว่ามันเดินเล่นไม่ได้นะเพราะเกมนี้เราต้องเก็บตังค์นะเห็นไหมตังค์จะกระจายออกมาแนะนำให้อยู่ใกล้ๆดีกว่า
ใช่
แต่ถ้าเกิดเดินเล่นก็เดินได้แหละ แต่ว่าเดี๋ยวมันเดี๋ยวมีคนมาเก็บตังค์ของเราฟรี
อืมใช่แต่ก็เดินเล่นได้แต่ก็อย่าไกลมากนะทุกคนเออใช่เดี๋ยวมีคนมาตัดหน้าแย่งเงินของเราไปก่อนนะทุกคน
ยังซันยังไงล่ะ โอ้ได้ตังค์มาเยอะเลย เฮ้ยบาเรียอะไรอ่ะ บี บี สี่ร้อยโรบัค อยากเข้าตรงเลย
อ่ะเก็บตังไปนะเจ้ากระต่ายน้อย
ตอนนี้เราทั้งหมดสามตัวด้วยกันก็จะไปซื้อสิ่งของ สองพันเจ็ดร้อย ถ้าจะซื้อกล่องทองมันราคาสองพันเจ็ดร้อยกว่าบาท
เฮ้ยอันนี้ราคาตั้งหนึ่งพันอ่ะ
ราคาถูกจะตาย
ไม่หมายถึงเอ่มอันนี้เออถ้าเก็บเงินได้แล้วได้ตั้งหนึ่งพันบิมพูดเออใช่
เพชรเหรอเพชรฉันจำได้มันมีโซนบางโซนอ่ะที่ต้องใช้เพชร
เฮ้ยซันอย่าขโมยเงินพิมพ์ได้ไหมขอร้อง
ฉันไม่ได้ขโมยฉันจะเอาเพชรเฉย แต่เพชรมันคุ้มมากเลยนะพี่เพราะเราสามารถอัปเกรดเกรดตัวอื่นของเราได้ด้วย
อ๋ออย่าอย่าอย่าขโมยเงินพิมพ์ อย่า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 ขโมยเงินพิมพ์นะ
จะมีเพื่อนมาขโมยเงินพี่นะ
ไม่หมายถึงซันอะพิมเห็นซันจะมาขโมยเงินพี่
ฉันฉันก็แค่จะไปเอา ฉันก็แค่จะไปเอาของที่ใหญ่ แต่ความจริงขโมยเงินกันก็ไม่ผิด
โอ้แต่พิมก็อยากได้เงินเยอะๆเหมือนกันนะ
ก็อยากเหมือนกันนั่นแหละใครไม่อยากได้เงินเยอะๆเลย เดี๋ยวฉันช่วยไหม
ไม่เด็ดขาด
รถที่ตั้งสองหมื่นห้าด้วยกัน พี่เราฉันเสียสองร้อย Robux อะตอนนี้สามารถปลดล็อกได้ทุกโซนเลยดีนะ อืมถ้าเกิดฉันเสียสองร้อย Robux ฉันปลดล็อกได้ทุกโซนนะ
จริงเหรอ
แต่ว่าฉันไม่มี ถ้าจะ
เย่
ได้ตังค์เพิ่มอีก เฮ้ยจะได้กระต่ายยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์โอ้
เดี๋ยวเราจะไปซื้อสัตว์เลี้ยงกันนะทุกคน
ไม่หายาก
ราคาที่มันหนึ่งพันบาท เพราะตอนนี้เงินเราครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปซื้อกันเลย ตอนนี้เราถ่ายมากี่นาทีกันแล้วอ่ะสัน เดี๋ยวขอดูก่อน
เออ
อ๋อถ่ายมาแปดนาทีแล้วทุกคน
จะมีสัตว์เลี้ยงสีทองสองตัวแล้วว้าวดีจัง เราได้อีก แต่ว่าเงินหมื่นหนึ่งคงจะหาไม่ยากแล้วแหละ
ได้อะไรเอ
มันมีสัตว์เลี้ยง่ครบแล้วดิ
ย ได้หมู ชื่ออะไรอ่ะ ฮะ เฮ้ยหมูตั้งเลเวลเจ็ดเลยทุกคน
ขอดูหน่อย ไม่ มันไม่ใช่เลเวลวิมันคือ damage
ดำ
damage ของกระต่ายสีทองของซัน damage สิบสอง แมวเถอะ
เอิ่ม เอิ่ม
ขอข้างในกลาง
สัตว์สัตว์เลี้ยงพี่มีแต่สีชมพูทั้งนั้นเลยชื่อมิโลมีชื่อโจอี้แล้วก็มีชื่อจู แก๊งสีชมพูชัดๆ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราก็จะไปฟาร์มของต่อนะทุกคน อ่าทำงานกันไปนะ
เราอยากกัดกันด้วยนะ
แบ่งหน้าที่กันนะ
แต่ว่าแต่ว่าสัตว์เลี้ยงตัวมันโกงมากเลย แต่สัตว์เลี้ยงของฉันทุกตัวฉันเปลี่ยนให้เป็นสีทองให้หมดเลย แต่เรา พิมเคยเล่น Minecraft ใช่ไหม
เคยตอนเด็กๆไงแต่ตอนนี้เราไม่ค่อยได้เล่นกันแล้ว
เพราะว่าเราไม่มีเกม Minecraft
ใช่ แล้วก็เอาเกมนั้นออกไปตอนตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็ตอนที่เราไม่ค่อยเล่นมันนั่นแหละ เราก็ไม่ได้เล่นแล้ว
อ๋อ แล้วที่เราไม่ได้เล่นเกมใหม่คะเพราะพ่อ search เกมใหม่ให้เราคือเกม Roblox ใช่ไหม
ใช่ โอเคเวียมเดี๋ยวฉันเปลี่ยนตัวละครทุกตัวให้ของฉันให้เป็นสีทองให้หมดเลย
ตอนนี้มีมีเงินอยู่ ที่ประมาณสี่ร้อยบาท
ตอนนี้จะมีสองพันหนึ่งร้อยสามสิบ
ฮะ เป็นไร ฮะ ไม่โดน
ค้าง มันค้าง นี่เขาว่ากระเด็นนะ
ถ่ายมาสิบนาทีกันแล้วนี่ใช่ไหม
เพื่อของกันมา
ของพี่มามีแต่แก๊งสีชมพูทั้งนั้นเลย
มันมีแก้มสีทอง
จริงเหรอ
ไม่ก็ไม่ถือว่าทองทั้งหมดหรอกก็ไม่ได้ทองทั้งหมดหรอก เย้โอเค กดรัก ฉันก็ว่าเป้าหมายต่อไป หลังจากฉันได้ตัวละครสีทองทั้งหมดแล้วฉันเปลี่ยนตัวละครสีทองให้เป็นอีกตู้หนึ่งเลย เติมมันค้าอยู่เลย เรื่องอยู่ที่
สัตว์เลี้ยงกันเหรอ
สองร้อยห้าสิบ Robux เลยเหรอ ไม่เห็น เดี๋ยวขอคำนวณก่อน เพียม
แล้วเราก็จะแบ่งให้สัตว์เลี้ยงแบ่งหน้าที่กันทำงานนะทุกคน อาทำงานกันดีๆนะอย่ากัดกันก็แล้วกันนะ
แต่ว่าเกิดมันรวมฝูงกันมันจะเร็ว
อย่ากัดกันนะเข้าใจไหม อืมอย่ากัดกัน
แต่ว่าไปดนตรี เกมนี้เนี่ยอ๋อมันคล้ายๆเกมอยู่เกมเกมหนึ่งนะ
เกมอะไรอ่ะ
อืมรู้สึกมันคล้ายๆ เพลงลัคกี้วิสาที่ตอนที่เราเล่นมัน มัน ค่ายเดียวกันหรือเปล่า
จริงเหรอ ช่วยช่วยกันทำนะ
เลขขึ้นรถโคตรเร็วเลย ใจงงกับสัตว์เลี้ยงเกมนี้อยู่นะว่ามันมันปากมันแข็งขนาดไหนจนสามารถกัดอันนั้นน่ะกัดเหรียญได้เลยอ่ะ ปากมันแข็งขนาดไหนวะใช่
เออ เราจะถ่ายถึงกี่นาทีเราจะถ่ายถึงกี่นาที
สัตว์เลี้ยงเกมนี้
แบ่งหน้าที่การทำงานนะทุกคนอย่ากัดกันนะเข้าใจไหม
อืม อืม ไม่เข้าใจ
โอ้ยแต่เราจะถ่ายถึงกี่นาทีกันดีอะ
เออยี่สิบ
ยี่สิบนาทีเลยเหรอ
เพื่อนชอบเกมเนี้ยต้นแบบชอบเกมเกม ก็จะ วันนี้ดี
ติดใจขนาดนั้นเลยเหรอให้เลือกเกมนินจาฮารุตูดกับเกม เกมนี้ฉันชอบเกมไหนมากกว่ากัน
เกม มันคิดว่าพอๆกันอ่ะ เหรอ ก็อย่ามาเช็คตัวละครเดียวกันดิ มาขโมยตังค์คนแล้วห้ามให้ขโมยตังค์ตัวเองคืออะไรอ่ะ
อ่าก็ช่วยกันไงช่วยกันน่ะ
ด้วยกันเดียวคือไม่ส่งสัตว์เลี้ยงมาเลยสักตัวเนี่ยนะ
เย้
อ่าฉันจะเปิดสามตัวเลย อืม เนี่ยเปิดสามตัว เป็นหนึ่ง คน อืม โอ้ เป็นหนึ่งเปลี่ยนวันนี้ วันนี้อ่ะ ก็เป็นบันนี่แหละ ฉันเป็นแก๊งกระต่ายกันแล้ว
แก๊งเกือบตายอ่ะแต่เป็นแก๊งเกือบตายอ่ะ
ฉันมีฉันเป็นแก๊งบันนี่บันนี่สุดน่ารัก นี่
สาบานถือว่าน่ารักอ่ะ
มีหมาตัวหนึ่งซ่อนอยู่
มีม้าตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมา
ทำไมเพลงมันแปลกๆอะ
<laughs> มีม้าตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมาม้าตัวนั้นดูเจ็บช้ำเพราะขี้แตกตาย
เพลงแปลกๆนะ เพลงมันดู
แตกตรงไหน
โอเค
ฉันคิดว่าถ้าพิมเปิดต่อไปพิมได้แก๊งสีชมพูอีกไหมหรือว่าไม่ได้ได้ไหม
ก็อาจจะมีเปอร์เซ็นต์นะใช่ความเป็นไปได้
เฮ้ยตรงนี้ได้เงินด้วยเหมือนกันบ่อเนี่ย
แต่มันได้ตังค์น้อยสิ
เออก็จริง
สำหรับคนที่อยาก เอ เอฟ เค แล้วอยากได้ตังค์ไปด้วย ฉันก็จะเป็นแก๊งกระต่ายของทีมเยอะเหรอไม่ยังขโมยตังค์กัน เอ้ย สามารถมีอัตโน เฮ้ยจะไม่อยู่โซนนี้แล้ว ตอนไหนจะเก็บตังค์ให้ถึงหมื่นหนึ่งเพื่อ
พิงก็จะเก็บตังค์ให้มือให้ถึงสองพันเก้าร้อย
สองพันเก้าร้อย
สองพันเจ็ดร้อย
เอ้าแต่ว่าฉันเปิดไปแล้วสี่ตัวเนี่ยจะมีกี่ตัว
พี่มีสามตัว
อ๋อฉันเป็นเอ epic หนึ่งตัว ฉันจะเก็บตังค์ให้ครบหนึ่งหมื่น แต่ตัวฉันก็เทพๆทั้งนั้นเลยนะอย่ามาอยู่ใกล้ๆ แต่ก็จะขโมยตังค์เหมือนกัน
อ่าก็ได้ครั้งหน้าจะไม่ขโมยแล้ว
อืมเดินตามเลย
ครั้งหน้าจะไม่ขโมยแล้วแต่พิมขอเดินตามตันได้ไหมอ่ะพิม
ไม่เอามัน
พิมจะไม่ขโมยแต่พิมจะเดินตามตันได้ไหม
เราไม่ต้องเดินตามด้วยแบ่งแยก
ก็พิมอยากตามตันไปทุกแห่งอ่ะ
แต่ก็บนล็อกโซนต่อไปก็จะมาหาฉันไม่ได้ไม่ใช่หรอ
แล้วมันก็จะเก็บเงินจนกว่าจะมาหาตันได้
เย่มันเป็นตังของใครของมันด้วยนะ มันเป็นตังของใครของมันด้วย อ่าเก็บตังค์เรียบร้อย เฮ้ยฉันเก็บได้ห้าสิบครอยแล้ว
ฉันเก็บได้ห้าร้อยคอย
ฉันเก็บได้สองพันห้าร้อยเก้าคอย เดี๋ยวนี้ตังค์ฉันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอะ ก็มีตังค์หมื่นหนึ่งมันหาช้าจริง
ฉันจะไปเปิดล็อกด่านต่อไปเหรอ
ใช่
อีกสามนาทีก็จะยี่สิบนาทีแล้วเราก็แล้วเราก็จะเลิกคลิปกัน
โอ้ยแต่ว่าเราอยากเอาครึ่งชั่วโมงอ่ะ ก็เกมนี้มันสนุกอ่ะ ไม่ส่งไว้ช่วยฉันเลย กล่องนี้หนาเหมือนกันเนี่ยแต่มันเร็วมากเลยเพราะพลังของจะเลี้ยงสัตว์
ของสัตว์เลี้ยงพิมพ์ด้วย โอเคเดี๋ยวพิมพ์ไปเปิดก่อนนะ
ฮะที่เปิดได้เหรอ
ไม่หมายถึงไปเปิดสัตว์เลี้ยงเออ
อ๋ออ๋อนึกว่าเปิด วี ไอ พี ถ้าเกิดปลดล็อก วี ไอ พี ได้ยังไม่สามารถมาหาฉันได้ มันเป็น Robux ด้วยส่วนนี้ ยังเคยมีปัญหา หาแบบอ่าไปบ้านแบบไหม
เคยมี เคยแล้วไง เดี๋ยวจะซื้ออันนี้ได้อะไรเอ่ย
กดแคท
อยากตาย เฮ้ยแต่เลเวลสูงนะเนี่ยเก้าเอ้ยดาดา damage เออแต่ที่ชอบพูดว่าเลเวล
ไม่ได้มัน damage
เออ
เป็นจะมีตัว level damage เก้าอีกห้าพันบาทฉันก็สามารถเปิดประตูต่อไปได้แล้วแหละ
เงินเพียบ ไปเอาดีกว่า
นี่กล่องอันนั้นต้องเป็นของซัน แบ่งแยกเป็นสองกลุ่มนะ เฮ้ยตังซัน เออเฮ้ยอันนั้นใกล้แตกแล้ว โอ้ยขโมยตังซัน แต่ว่ามันเป็นคือมันเป็นตังของใครของมันจริงๆเหรอเวียน เราจะไม่มองเห็นตังตัวเองอยู่นะจริง
พิงก็มองเห็นตังตัวเองอยู่
Trick or treat อ่าพลังแห่งสัตว์เลี้ยงของเรา
อ่ะช่วยกันนะช่วยกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวส่ง แต่แมวมันเฮ้ยมันมีกล่องช่วยกันพี่มันนี่สองหมื่นห้าเลย พี่ช่วยกันกล่องนี้พี่มันมีกล่องใหญ่อยู่นี้มันสองหมื่นห้าเลย
โอเค โอเคทำพร้อมกันสิซันนะใจร้าย
เดี๋ยวจะ
หนึ่งสองสามสี่ไป เข้าไปทำเร็วๆนะ
น่าได้ตังค์เยอะเนาะ
เออ ใช่ น่าจะได้ตังค์เยอะมากเลยแหละ
ทีละห้าร้อย กล่องแตกอาจจะได้เงินจำนวนมหาศาลเลยก็ได้
ใช่ เป็นล้านอ่ะ
ไม่ถึง
อ้าวเหรอ
พัน ว่าหลักพันไม่เกินหมื่น เอ่อ นานๆทีตังค์จะออกมาเฮ้ยตังค์มันก็สูงเฮ้ย level up level up แล้ววิม rebirth เท่าไหร่โอ้
ตอนนี้พวกเรายังเป็น noob กันอยู่เลย เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนเป็นอะไรต่อ
อุ้ย damage สัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยมันกัดอยู่ตดจริงๆ <laughs> สันไหม เขาบอกว่าอะไรอ่ะ เอ๊ะกอดเธอสามารถเปิด ไข่ที่ราคาแพงที่สุดได้พิม
จริงเหรอ
นี่มันมีคนมาสมทบด้วยพิมแต่มันไม่ยอมสมทบ
ฮะ อย่าแย่งฉันนะ ห้ามแย่งฉันเด็ดขาด
มันแย่งกันไม่ได้พิมตังใครตังมันพิม
เย่
เออตังพิมเขาหมื่นหนึ่งละ
ฮะ โอ้ฉันน่ะใจว่ะ
ก็ตังมันขึ้นเร็วอะ
ก็ได้ก็ได้
เย้ เย้เราไม่ต้องไปเจอโลกแห่งนั้นอีกต่อไปเดียว
มีเพิ่งสี่พันเองอะ ทุกคนก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง Preem Sun tv ด้วยนะคะ
ขอใส่อีพีตอน
bye bye ค่ะ อาจจะมี อี พี สองนะคะ bye bye